ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่กิจกรรม XFORCE Experience Day นั่นเองครับ
ดูแลเยี่ยม
ทำถึง
ชอบมาก
เยี่ยมครับ
Thank you for choosing Mitsubishi XFORCE H E V.
รถที่ท่านขับอยู่ในปัจจุบันถือเป็น New Generation ของระบบไฮบริด วันนี้ผมจะมาให้ Tip and Trick ว่า Seven Drive Mode ของเรามีดีอะไร
หลังจากลูกค้าเข้าศูนย์บริการครบ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าจะได้สิทธิพิเศษตัวโปรแกรม N-Pair เข้าไปทันทีนะครับ
อย่างที่ทุกท่านทราบกันรถเราเป็นตัวระบบไฮบริดเนาะนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับระบบไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
วันนี้ก็จะมามอบประสบการณ์การดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงการจัดการเหตุฉุกเฉินต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว
มาวันนี้พี่มีความรู้ขึ้นเยอะเลย
ประทับใจค่ะ เพราะว่ากิจกรรมคือรวบรัดกระชับได้ความรู้ดีเลยค่ะ
บรรยากาศก็โอเคครับที่นี่ก็จัดได้ดีอยู่ทุกครั้งที่มา
สนุกมากครับ ทุกคนยิ้มแย้มบริการดีครับ
มีความมั่นใจขึ้นนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านผู้แทนจำหน่าย แล้วก็ตัวแทนสาขาเองเนี่ยให้ความใส่ใจก็ประทับใจนะครับ ต้องขอบคุณมิตซูที่จัดกิจกรรมแบบนี้
All New XFORCE H E V.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.